พระพยอมจวกนัท นิสามณีแต่งเป็นพระพุทธเจ้ารับฮาโลวีน วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน หกสี่ จากกรณี นัท นิสามณี อินฟลูเอนเซอร์ ชื่อดังจากเพจสะบัดแปรง ทำคอนเทนต์ต้อนรับเทศกาลฮาโลวีน โดยปีนี้มาในธีม ความเชื่อและศาสนา ด้วยการคอสเพลย์ด้วยกัน ห้า ลุคโดยระบุข้อความว่า ขอยืนยันว่าทุกลุคตั้งใจมากๆและยิ่งทำให้เข้าใจในแต่ละศาสนามากขึ้น บางคนอาจจะมองเหมาะสมบางคนมองไม่เหมาะสมก็แล้วแต่คนเลย นัทไม่สามารถห้ามความคิดใครได้แต่ยินดีแลกเปลี่ยนความคิดด้วยเหตุผลจนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์เกิดขึ้น เนื่องจากหนึ่งในห้าลุคที่เจ้าตัวได้คอสเพลย์คือพระพุทธเจ้า ด้านพระราชธรรมนิเทศหรือพระพยอมกัลยาโนเจ้าอาวาสวัดสวนแก้วตำบลบางเลนอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีได้กล่าวถึงกรณีดังกล่าวว่าก่อนอื่นขอบอกก่อนว่าตอนนี้มักจะเกิดเรื่องแปลกๆในศาสนาพุทธขึ้นหลายอย่าง เช่นการตายแบบละสังขารบ้างการตัดศีรษะถวายเป็นพุทธบูชาบ้าง หรือการอ้างตนเป็นพระศรีอาน แบบนี้เขาเรียกว่าเสนียดไปจันไรมา อย่างที่สุภาษิตจีนได้กล่าวไว้ดีมากคือ คนจะประเสริฐล้ำเลิศเพราะรู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรคนจะต่ำต้อยจมดินหมดความสง่างามเพราะไม่รู้ว่าอะไรควรทำหรือไม่ควรทำ พระพยอมกล่าวอีกว่าอาตมาอยากฝากบอกถึงคนที่จะแต่งกายเลียนแบบต่อไป ถ้าจะแต่งแบบน้องลิซ่า ที่นำชุดไทยไปแต่งกายใหม่จนโด่งดังก็เป็นตัวอย่างที่น่ายกย่อง แต่การมาแต่งเลียนพระพุทธเจ้าแบบนี้ไม่ใช่แบบไทย กลายเป็นไทยเพี้ยนไม่มีความเคารพนับถือไม่สนใจคำติเตียนสนใจแต่ตัวเองนับถือตัวเองเป็นหลักจะคิดจะทำอะไรก็ได้โดยไม่สนใจว่าจะล้ำเส้นไปย่ำยีหัวใจใคร อาตมาก็ขอฝากเตือนไว้ว่าจงทำในสิ่งที่สัตบุรุษนับถือจะได้รับคำชม แต่ถ้าไปทำในสิ่งที่สัตบุรุษตำหนิเตียน สุดท้ายก็จะได้รับคำสาปแช่งเพราะเป็นการปรามาสพระพุทธ พระธรรมพระสงฆ์ที่ผู้คนส่วนใหญ่เคารพนับถือแต่หัวใจเขาเองไม่มีความเคารพไม่อย่างนั้นคงไม่กล้าคิดแต่งกายเลียนแบบพระพุทธเจ้าออกมาแบบนี้